Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านทอนเหรียญ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขตสอง
ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านทอนเหรียญ เครือข่ายสถานศึกษารัษฎาเรืองวิทย์ ผู้บริหาร นางสาวพนาวรรณทองด้วง นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน แบ่งเป็นก่อนประถมศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน ประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนทั้งหมด สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู เก้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน บุคลากรอื่นที่เกี่ยวข้อง ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ตอนที่สอง การดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา หนึ่ง การควบคุมดูแลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านทอนเหรียญ มีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น จัดครูดูแลทางข้ามม้าลายหน้าโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น ดูแลการใช้รถบนถนนและยานพาหนะในการมาเรียนของนักเรียน จัดบริเวณที่จอดรถให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน กำหนดพื้นที่จอดรถและจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัย สอง การจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นที่ปลอดภัยยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม รวมทั้งปลอดอาวุธทุกชนิด ประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน มีความเข้มแข็ง ไม่ชำรุด การสำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือนอย่างสม่ำเสมอ ขจัดมุม อับ และจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน อาทิพื้นที่บ่อน้ำ คูน้ำ รางระบายน้ำ อาคารที่ชำรุด บริเวณพื้นที่รกร้าง ตัดแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ และติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นต้น สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ปลอดภัย ไม่ชำรุด เครื่องเล่นมีการยึดฐานติดกับพื้นอย่างแข็งแรง ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชาย หรือห้องน้ำหญิงที่ชัดเจน มีการปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ไม่เป็นมุมอับและจุดเสี่ยง โรงอาหาร สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียน มีครูดูแลในช่วงที่นักเรียนรับประทานอาหาร การจัดเวรยามรักษาความปลอดภัย ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ และสร้างเครือข่าย สื่อสารความปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาตลอดเวลา อาทิเช่น ติดต่อราชการ ผู้ปกครอง นักเรียน หรือบุคลากรภายนอกอื่น ๆ ที่จะเข้ามาในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด ทั้งในเวลาราชการและนอกราชการ และมีการป้องกันภัยธรรมชาติ สาม การให้บริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย บุคลากรมีหน้าที่ประกอบอาหาร ต้องปฏิบัติให้ได้ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข มีการบำรุง รักษา ภาชนะ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารให้สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย จัดเก็บให้เป็นสัดส่วน มีที่บริการน้ำดื่มที่สะอาด เพียงพอที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข งดจำหน่าย หรือปรุง หรือโฆษณา ขนม อาหาร และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม มีห้องพยาบาลเบื้องต้น เวชภัณฑ์ยา มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา มีครูอนามัยโรงเรียนหรือผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ ความสามารถ และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ มีการป้องกันภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่ ตอนที่ สาม การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และติดตามนักเรียนผ่านโซเชียล การจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการซ่อมเสริม ชดเชย หรือกิจกรรมซ่อมเสริม เพิ่มทักษะให้กับนักเรียน ได้แก่กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม และการทำแบบฝึกหัดสอนซ่อมเสริม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความสามารถ ความสนใจ และความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ โครงการการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมชุมนุม การจัดการเรียนรู้ การสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ได้แก่ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความถนัดของผู้เรียน เช่น การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน การสอนแบบ High Scope การสอนแบบสาธิต และการสอนแบบระดมสมอง ตอนที่ สี่ การวางแผนดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย เพื่อคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยดิจิทัล ได้แก่ โครงการพัฒนาการเรียนการสอน สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้แก่ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การปรับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อสร้างนวัตกรรมสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วี ยู ซี เอ Word ด้วยการเรียนรู้ Active Learning Design Thinking แบบระเบิดจากข้างในตามหลักศาสตร์พระราชา พัฒนาศักยภาพ และคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจด้วยการเรียนรู้ที่มีความสุข ได้แก่ การสอนแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานอาชีพ และการถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมการอ่านให้เป็นวิถีในการค้นคว้าหาความรู้ ต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ส่งเสริมการงานเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้แก่ กิจกรรมห้องสมุด พัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ตามแนวทางการประเมินปิซ่า ห้า สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์ เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษา สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม ชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ได้แก่ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมประชุมสภานักเรียน หก การจัดการศึกษาแบบเรียนร่วม พัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียน การสอน สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการหรือความจำเป็นพิเศษก่อนวัยเรียน สร้างเครือข่าย บูรณาการ ความร่วมมือช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ระหว่างสถานศึกษากับสหวิชาชีพ ได้แก่ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน การส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และช่วยเหลือเยียวยาต่อไป เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ พัฒนานักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี นาฏศิลป์ และด้านกีฬา ได้แก่ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันกีฬา กิจกรรมนาฏศิลป์ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญา ได้แก่ กิจกรรมสอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่มีความสามารถในแต่ละด้าน และส่งต่อไปแข่งทักษะในด้านต่างๆที่นักเรียนถนัด ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ได้แก่ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ตรวจสอบ ประเมิน และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้แก่ โครงการอาคารสถานที่ กิจกรรมจิตอาสา และยังมีพัฒนาเครือข่าย ระบบ และกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ได้แก่ การติดกล้องวงจรปิด ป้องกันผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เก้า เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวังและการดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และพื้นที่เกาะตามความต้องการและความจำเป็นเป็นรายบุคคล เพื่อให้ไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้แก่ การติดตามดูแลด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพาน้องกลับมาเรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิตสามารถพึ่งพาตนเองได้ ได้แก่ โครงการนักเรียนเรียนรวม เรียนร่วม สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาสมณครู ด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้ จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็น ได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากร